พรรคชาติไทยพัฒนาเป็นหนึ่งในพรรคที่ตอนนี้ มีการพูดคุยกันมากว่าในการเลือกตั้งรอบนี้จะเป็นพรรคที่ถูกหวย
ถูกหวยเหรอ <laughs> ต้องเรียกว่าเป็นพรรคที่อีกพรรคหนึ่งที่มีโอกาส ร่วมรัฐบาล และสามารถร่วมรัฐบาลได้ทั้งสองฝั่ง
นั่นแหละก็ถึงบอกถูกหวย
ฝั่งขั้วของลุงตู่ลุงป้อม ฝั่งขั้วของเพื่อไทย เพราะจะดูจาก คณิตศาสตร์ทางการเมือง
ฮะ
การเลือกตั้งนี้เขาวางเป้าหมายไว้เท่าไหร่นะ
25
25เสียงนี่แน่นอนครับไม่เป็นแกนนำอยู่แล้วแต่ต้องการเป็นส่วนร่วมของรัฐบาลและแน่นอนครับที่บอกว่าร่วมได้ทุกพรรคเนี่ยเพราะเขายึดหลักมาตั้งแต่รุ่นนู้นแล้วคุณบรรหารศิลปอาชาแล้ว
รุ่น
ไม่ขัดแย้ง
เป็นการทำการเมืองที่ไม่ขัดแย้งครับ
ครับ
ชาติไทยพัฒนา
ตั้งเป้าหมาย
ตั้งเป้าหมายชัดเจนขอแค่25ครับ แล้วไอ้สมการ25ที่นั่งนะครับ
ครับ
มันพอดีพอดีเข้ากับกระเช้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้การเมืองมันเกิดความสมบูรณ์ทันที
โอ้25มันแน่นอนตัวเลขก็คือเสนอแคนดิเดตนายก คุณท็อปวราวุธมันต้องมีแล้วก็เวลาเสนอกฎหมายนะ
ใช่ ตอนนี้ชาติไทยพัฒนาเขามีมติร่วมกันนำไปสู่เรื่องเดียวคือการประชุมพรรค
นั่น เดี๋ยวรอประชุมพรรค
เพื่อเสนอคุณวราวุฒิศิลปะอาชาไปเป็นแคนดิเดตของนายกรัฐมนตรี
ครับ
ทำไมเขาตั้ง25คุณรู้ไหม25นั่นคืออำนาจบางอย่างในทางนิติบัญญัติตามรัฐธรรมนูญครับ
ครับ
หนึ่งเสนอกฎหมายได้โดยไม่ต้องไปง้อใคร
ถูกต้องถูกต้อง
ต่อมา25นั้นคือเป้าหมายบางอย่างการเมืองหลังจากนี้จะเป็นสมการว่าด้วยเรื่องของตัวเลขของสสแต่ละพรรคครับ
แน่นอนครับถ้าพูดถึงเรื่องของคาร์บอนเครดิตเรื่องของ Go Green เรื่องของ Net Zero เรื่องอะไรแล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเทรนด์ของโลกที่เป็น megatrend เหล่านี้ คนนึกถึงคนนี้นึกถึงรัฐมนตรี ท็อปเลยมาเด่นชัดมากเลย
พี่ท็อป โอ้บทบาทในระยะ 2-3 ปีนะบทบาท พี่ท็อปวราวุธเนี่ย
ครับ
ว่าด้วยเรื่องของ Green Net Zero ชีวิตที่เดินเข้าไปสู่โหมดของ Sustainability
มาทางเขาแหละ
โอ้นี่มาทางเขาเลย
มาทางเขาเด่นชัดมากแล้วเวลาไปเวทีต่างประเทศนี่พูดภาษาอังกฤษนี่โอ้โห
โอ้
ชัดเจนมากเลย
ผมเดอะสม snake snake fish fish เห็นพี่ท็อปพูดแล้วก็โอ้โห
ได้กล่าว
มีความรู้สึกภูมิใจ
เดอะคุณยังอ่านท่าฮีอยู่ แต่เนี่ยชัดเจนมากเรื่อง Net Zero คาร์บอนเครดิตตอนนี้คุณท็อปที่ให้สัมภาษณ์เราเนี่ยบอกว่าที่สุพรรณเนี่ย
นี่
ชาวนาขายคาร์บอนเครดิตได้แล้วนะ
ใช่นี่คือบริบทหนึ่งของพรรคชาติไทยพัฒนาครับ มีตัวอย่างอย่างหนึ่งเขาบอกว่านโยบาย Net Zero
ครับ
นะว่าด้วยเรื่องคาร์บอนเครดิต ว่าด้วยเรื่อง green นั้นกินไม่ได้แต่คุณท็อปทำให้เห็นแล้วที่เดิมบางนางบวช
ก็ที่ชาวนาไงปรับเปลี่ยนการปลูกข้าวอะไรเปียกสลับแห้ง
เปียกสลับแห้ง
ก็ต้องบอกว่าพื้นนาเนี่ยมันปล่อยคาร์บอนมากนะปล่อยสารเยอะสายที่เกี่ยวคาร์บอนโลกร้อนเนี่ย
ใช่ใช่
เพราะการปลูกไงแต่พอเปลี่ยนการปลูกปั๊บเป็นคาร์บอนเครดิตไป trade ได้
และไปซื้อขายได้ไร่ละตั้ง500เนี่ย
<laughs> แล้วราคาพวกนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
นี่ไงเขาบอกว่า green อ่ะพี่วี
กินได้เหรอ
Net Zero กินได้แล้ว
<laughs>
พี่ท็อปกำลังทำอยู่เรื่องหนึ่งเรา พูดคุยกับพี่ท็อปถามพี่ท็อปหลายๆเรื่องครับถามว่าเซอร์ไพรส์ไหม
ที่นายก
ลุงตู่มาเล่นการเมืองต่อพี่ท็อปว่าไงนะ
โอ้อย่าเพิ่งตอบก่อน อย่าเพิ่งตอบสิ
โอ้โห
ไปฟัง
ไปฟังนี่เอาเองแล้วกันว่าเป็นยังไงและโอกาสของการเมืองในการพลิกไปพลิกมาเป็นเช่นไร
ที่เรา
สุดยอด
ไม่ผมชอบอีกตรงที่พี่โอถามอ่ะที่บอกว่าโอ๊ยเวลาพูดถึงชาติไทยแล้วเนี่ยก็บอกอะไรพรรคปลาไหลใส่สเก็ตผมว่าไปฟังคำตอบเองไหม
อะไร ไปฟังคำตอบจากคุณวราวุธครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกตัดสินใจที่จะเดินทางการเมืองต่อ คุณท็อปเซอร์ไพรส์ไหมคิดไปก่อนไหมว่าท่านจะไปแบบนี้
ก็คือจากประสบการณ์ที่เราได้เห็นมาเนี่ยในการเมืองเนี่ยนะครับพี่วีอะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับ
นะครับมันไม่มีอะไรที่น่าแปลกใจ
ไม่แปลกใจ
ท่าน ไม่ได้แปลกใจ
ไม่เซอร์ไพรส์
ไม่ได้นอกเหนือคือมันอยู่มาถึงขนาดนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรแปลกใจอีกแล้วหมายถึงตัวหมายถึงอันนี้หมายถึงตัวผมเอง
อ๋อ
เราอยู่ในการเมืองไทยมา
อ๋อนึกว่านายกอยู่มาขนาดนี้ครับ
อ๋อไม่ผมหมายถึงว่าผมเห็นคลุกคลีกับการเมืองไทยมาตั้งแต่เกิดเนี่ยนะครับ
ครับ
เราได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างอย่างเช่นว่าแต่งตัวเตรียมจะเป็นนายกแล้วก็ไม่ได้
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
ฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไร
มันเกิดได้หมดมันเกิดได้หมด
มันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น
นี่พูดถึงอดีตหัวหน้าพรรคชาติไทยนะนั่น
ใช่อันนี้ผมคือมันคือวงล้อ
วงล้อ
วัฏจักรของการเมืองไทยที่
ครับ
อะไรที่มันไม่คิดว่าจะเกิดมันก็เกิดขึ้นได้ฉะนั้น
กำลังบอกว่ากรณีของพลเอกประยุทธ์ที่จะเดินการเมืองต่อก็ไม่เซอร์ไพรส์
ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเพราะ
แสดงว่ารู้สัญญาณอยู่ก่อนหน้านี้ในฐานะคนทำงานการเมืองด้วยกัน
ไม่ ต้องเรียนพี่โอว่ามันไม่ใช่รู้สัญญาณเพียงแต่ว่าก็อะไรจะเกิดก็เกิดนะครับท่านวันดีคืนดีเดี๋ยวเกิดวันพรุ่งนี้ท่านตื่นขึ้นมาบอกไม่เอาแล้วฉันเลิกดีกว่า
เป็นไปได้เหมือนกันเหรอ
มันก็เป็นไปได้เหมือนกัน
เป็นไปได้ไหม
อ๋อ
แต่ว่าท่านบอกว่าฉันจะเดินต่อนะครับไปเป็นแคนดิเดตของพรรครวมไทยสร้างชาติก็อันนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของท่าน
ครับ
นะครับท่านจะทำงานในลักษณะใดอย่างไรเนี่ยคือท่านทำงานมา8ปีกว่านะครับท่านก็เห็นละว่าแนวทางควรจะเป็นอย่างไรต่ออันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของท่านเหมือนกันไม่ได้แปลกใจไม่ได้เรียกว่ารู้มาก่อนหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ
ประเมินไหมว่าการเลือกตั้งรอบนี้ ผ่านไปไม่ว่าผลจะออกว่าก้อย มีการประเมินไหมว่าการจัดตั้งรัฐบาลรอบหน้า จะมีปัญหาหรือว่าไม่มีปัญหา
ต้องเรียนว่าการจัดตั้งรัฐบาลทุกรอบนะมีปัญหาหมดนะมีอยู่ครั้งเดียวที่ไม่มีปัญหา คือตอนที่ท่านนายกทักษิณท่านเป็นรัฐบาลพรรคเดียว
อ๋อ
อันนั้นไม่มีปัญหา
ตอน 370 ที่นั่ง
ตอน 373
พรึบเดียวเลย
377
อันนั้นคือไม่มีปัญหาในส่วนของพรรคร่วมเพราะมันไม่มี
ไอ้นั้นแลนด์สไลด์ของจริง
เพราะพรรคเดียว
พรรคร่วม แต่ก็มีปัญหาในส่วนของพรรคเอง นะครับเพราะว่าเราก็เห็นแล้วว่าพอเป็นรัฐบาลพรรคเดียวก็อยู่ได้ไม่นาน
ใช่
ก็ มีเหตุไปทำให้ไม่สามารถอยู่ต่อได้ นะครับดังนั้นเนี่ย ยังไงเสียการตั้งรัฐบาลเนี่ยมันมีปัญหาทุกครั้งเพียงแต่ว่าจะเป็นปัญหาภายในหรือเป็นปัญหาภายนอกคือระหว่างพรรคร่วมด้วยกัน
ครับ
จริงๆ
คุณท็อปคิดว่าการเมืองไทยเนี่ยโอกาสที่จะกลับเหมือนเหตุการณ์ยึดอำนาจ รัฐประหารนี้ ยังเชื่อไหมคิดว่าจะมีไม่มี
มีอีกไหมมีอีกไหม
ทุกอย่างนะครับอย่างที่บอกไปสักครู่
ครับ
มัน 99% มันมีอีก 1% เสมอ
เหลืออีก 1%
อ๋อที่เซอร์ไพรส์ 1% หมดเลย
มันมี 1% เสมอ นะครับ
ไอ้ 1% นั่นแหละแล้วมันเปลี่ยนแปลงคนไทยนะ
มันก็
ไอ้ 99% ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง
คือ
ครับ
มนุษย์เรานะครับเขาเรียกว่าลึกซึ้งเกินกว่าที่คนคนหนึ่งจะสามารถประเมินความรู้สึกนึกคิดได้
ครับ
ผมถึงได้บอกว่ามันไม่มีอะไรในโลกนี้ในชีวิตคนมันไม่มีอะไรที่ 100%
ครับ
นะครับมันมีแค่ 1% ที่มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นได้เสมอดังนั้นเนี่ยการทำงานผมถึงว่าทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับท้ายที่สุดแล้วผลจะเป็นอย่างไรก็จะไม่ไปนั่งเสียใจว่ารู้งี้วันนั้นเราอย่างนี้รู้งี้อย่างนี้อย่างนั้น
ครับ
ทำให้ดีที่สุด
แต่เผื่อใจไว้เปอร์เซ็นต์หนึ่ง
ก็เผื่อใจไว้เปอร์เซ็นต์หนึ่งว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ได้
ครับ
ชาติไทยอาจจะบอกว่าผมตั้งเป้าไว้25เสียงอาจจะออกมาแล้วเหลือแค่8คนก็ได้
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ขอให้มั่นใจว่าระหว่างทางเนี่ยเราทำดีที่สุดแล้ว
ครับ
แล้วถ้าผลมันออกมาจะเป็นอย่างไรก็ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น
ถ้าขอหนึ่ง concept หนึ่งเดียว เพื่อบอกประชาชนบอกว่าทำไมต้องเลือกชาติไทยพัฒนา พี่ท็อปอยากจะบอกเขาว่ายังไง
จะบอกว่าถ้าอยากจะเห็นประเทศไทยที่ยั่งยืนไม่ใช่แก้ปัญหาวันนี้แล้วไปสร้างปัญหาในวันหน้าอยากจะเห็นการพัฒนาที่ยั่งยืนอยากจะเห็นวิธีการเปลี่ยนวิธีคิดอยากจะเปลี่ยนวิธีทำมาร่วมกันทำกับชาติไทยพัฒนาครับ
เมื่อกี้บอกว่าเป็นความจำเป็นที่ทุกพรรคต้องการที่จะเจาะ สุพรรณเพราะพื้นที่ใหญ่เลยนะแล้วก็ถ้าเจาะสุพรรณได้มันเชิงสัญลักษณ์ไง
เป็นโบนัส
เหมือน เป็นโบนัส
เป็นโบนัสชิ้นโตเลย
แต่เมื่อกี้พี่ท็อปบอกว่าเข้ามาได้แต่ไม่มีทางชนะ
อ๋อใช่ครับมาเนี่ยผมให้มาอยู่แล้วนะฮะมากินกุ้งมาเที่ยวบึงฉวากอะไรเนี่ยผมยินดี
เพราะ แต่ทำไมบอกว่าไม่มีทางชนะมั่นใจอะไร
คือเราไม่ใช่มั่นใจครับพี่วีเราไม่ประมาท แต่ผมบอกว่า ในสุพรรณเนี่ย เราเคยพลาดมาครั้งหนึ่งแล้วสมัยที่คุณพ่อยังอยู่
ใช่
นะครับจะบอกว่าสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนายบรรหารก็เคยเสียที่นั่งไปแต่ว่าวันนี้ในช่วงที่เรากำลังก่อร่างสร้างตัวให้ใหญ่ขึ้นมานะครับให้มีพลังขึ้นมานั้นวันนี้ผมบอกว่าก็สู้กันตายไปข้างหนึ่งในสุพรรณ
มั่นใจว่า5ที่นั่งของสุพรรณ 100%
ไม่อยากพูดคำว่ามั่นใจ 100% นะครับแต่ว่าผมกำชับให้กับว่าที่ผู้สมัครของเราทั้ง5คนบอกว่าห้ามประมาทเด็ดขาด เพราะว่าความประมาทนั้นเนี่ยเราเห็นไปแล้วว่ายิ่งใหญ่เท่าไหร่ยิ่งล้มดังเท่านั้นนะครับดังนั้นยิ่งมั่นใจเท่าไหร่เรายิ่งต้องทำให้คะแนนของเราเนี่ยถล่มทลายไปข้างหนึ่ง
ตอนนี้ตั้งเป้าทั้งประเทศเท่าไหร่ที่จะต้อง
ก็
ประเมินเชิงยุทธศาสตร์
คือยังยืนยันตัวเลขว่าไม่ต่ำกว่า25 ที่นั่งอยู่
ไม่ต่ำกว่า
ครับ
ครับ
แล้วก็คือถ้าแตะ25นะครับเราก็เสนอชื่อแคนดิเดตได้
เสนอชื่อ ครับ
นะครับแล้วก็เราสามารถเสนอกฎหมายเราสามารถทำอะไรได้อย่างครบถ้วนกระบวนความ
ครับ
ไม่ต้องไปขอเวลาจะยื่นจดหมายทีต้องไปขอพรรคนู้นพรรคนี้
วันนี้ตอนนี้เทอมนี้เสนอกฎหมายด้วยตัวเองไม่ได้
ใช่ต้องไปขอลายเซ็นจากพรรคอื่นพรรคร่วมมาช่วยกันนะครับเราก็อยากจะทำอะไรของเราเองได้นั่นก็คือเป้าหมายที่วางไว้
ใน
ต้องบอกว่าครอบครัวศิลปะอาชาเนี่ยเป็นครอบครัวการเมืองมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อ
ถูกครับ
นะแล้วก็คุณพ่อก็ทำพรรคชาติไทยตอนนั้นนะจนกระทั่งประสบความสำเร็จมาเป็นรัฐมนตรีหลายสมัยจนกระทั่งเป็นนายกรัฐมนตรีปี
ครับ
38 เป็นภาวะกดดันในฐานะทายาทไหมที่มาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วต้องทำให้ดีแบบคุณพ่อ
ไม่ได้กดดันในลักษณะที่ว่าจะต้องเป็นเหมือนอย่างคุณพ่อนะครับไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นนายกแต่ถ้าจะต้องเป็นก็ไม่กลัวเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าการที่จะทำอะไรให้ยิ่งใหญ่ไปกว่าคนชื่อบรรหารศิลปะอาชาผมคิดว่า ชาตินี้คงไม่มีทางเป็นไปได้จะหาคนอย่างในบรรหารเนี่ยในความรู้สึกผมเนี่ยนะครับ ไม่สามารถหาได้อีกแล้วดังนั้นเนี่ยมันในเมื่อมันไม่สามารถทำอะไรให้ใหญ่กว่าในบรรหารได้ทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้รักษาพรรคให้อยู่แต่ผมมั่นใจว่าอีกไม่เกิน2 หรือ 3 สมัยจากนี้ผมจะสามารถนำพาให้ชาติไทยพัฒนากลับมายิ่งใหญ่นะครับแล้วก็
เป็นไงครับ ฟังแนวทางวิธีการทำการเมืองของคุณวราวุธเราจะเห็นภาพภาพหนึ่งก็คือชาติไทยพัฒนากำลังเดินบริบทในทางการเมืองเรื่องหนึ่ง นั่นคือทำการเมืองที่ไม่ขัดแย้งกับใครและทำการเมืองที่พร้อม ที่จะเข้าไปทำงานกับทุกฝ่ายได้อย่างสบายสบาย
การเมืองที่ไม่ขัดแย้งการเมืองที่สร้างสรรค์จะไปได้ไกลแค่ไหนชาติไทยพัฒนาจะไปได้มากตามเป้าหมายวางไว้25เสียงหรือไม่ วันที่7พฤษภาจะมีคำตอบครับ